สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีโชคเก้าชั้นหลายไซส์นะคะ หลายไซส์แล้วก็หลายราคานะคะ มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะอ่าซึ่งตอนนี้นะคะ สีก็เริ่มที่จะเข้าดีแล้วนะคะ ก็จะนำมาแบ่งปันนะคะอ่าเริ่มที่กระถางแรกนะคะ กระถางอ่าเดี๋ยวนุชขอแจ้งค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งจะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วแต่อ่าขนาดของกระถางนะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะอ่าเปิดที่ต้นแรกนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็นด่างขาวชมพูนะคะ เป็นด่างขาวอ่าด่างขาวชมพูค่ะ ตัวนี้เคยเห็นเข้าเข้าชมพูแล้วอ่ารอบนึงนะคะ เคยเห็นเข้าแล้วค่ะ ตัวนี้นุชให้ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้อ่ากระถางแรกตัวนี้นะคะ นุชเปิดให้จะส่งฟรีไปเลยนะคะ อันนี้นุชให้จะส่งฟรีนุชให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นเป็นด่างขาวแฉลบนะคะ ต่อไปกระถางที่สอง ตัวนี้ก็ด่างขาวแฉลบเนี่ยค่ะ คือเขาจะเข้าเข้าชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวนี้คือใบใหม่นะคะ เข้าชมพูนะคะ อ่าดูดูที่ก้านนะคะ ดูที่ก้าน อ่า ช่วงข้างล่างนะคะ อันนี้เข้าชมพูยาย่าลูก แม่ไม่ไม่เอาลูกไม่เอา อ่า ตัวนี้ก็เป็นด่างขาวแฉลบนะคะ ที่ที่เข้า อ่า ชมพูเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะ นุชให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ไม่ไม่กดลูก นุชให้ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สวยนะคะ ด่างขาวแฉลบ อ่ะ ต่อไปอันนี้นุชไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่า ยาย่าลูก ยาย่าไปรอเอาไปลูกไป อ่า อันนี้นะคะ ตอนนี้หนึ่งต้นนี้มาแล้วที่สามหน่อนะคะ ท่านผู้ชม นุชไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่า อ่า สีก็เข้าดีนะคะ ตัวนี้เป็นด่างชมพูนะคะ เป็นด่างชมพู อันนี้คือต้นใหม่ ต้นใหม่ที่เปิดด่างมาแล้วนะคะ และอีกเล็กๆนะคะ ก็คือกำลังแทงเป็น เป็นหน่อใหม่มานะคะ อ่า ทั้งหมดก็คือเป็นสามต้นเลยนะคะ วันนี้นุชให้ที่หนึ่งพันเก้าร้อยคุ้มมากนะคะ นุชไม่อยากให้พลาดเลย อันนี้สวยมากเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามต้นค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย คุ้มค่ะ นุชบอกเลยว่าคุ้มมาก สีสวยด้วยนะคะ ใบ ใบเขาออกไปทางโทนแข็งแรง ใบไม่ได้ ใบไม่ได้บางนะคะ ใบไม่บางค่ะ อันนี้ใบแข็งแรงมากเลยนะคะ ให้ดูสีอีกรอบนะคะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ สีข้างนอกจริงๆอ่ะ คือ คือจะเข้มกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องอาจจะ drop ไปนะคะ แต่สีข้างนอกเข้มค่ะ อันนี้นุ่นไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ อันนี้คุ้มมากเลย ได้ทั้งสามต้นเลยนะคะ อ่ะ ต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ตัดใจปล่อยนะคะ อันนี้ตัดใจปล่อย ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนุชจะให้ดู อ่า คู่สวยเขานะคะ จะสวยมาแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม จะสวยมาแบบนี้ค่ะ วันนี้ วันนี้ตัดใจปล่อยค่ะ ปกติไม่ยอมปล่อย <laughs> วันนี้เอามาแบ่งนะคะ มาแบ่งท่านผู้ชม เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ เพียงแค่กระถางเดียวค่ะ แต่ว่าเขามีด้วยกันตอนนี้นะคะ มาแล้วที่สองหน่อ อ่ะ กระถางนี้เขาเป็นไม้หน่อนะคะ มาด้วยกันที่สองหน่อ ยาย่าไม่ทำลูก ยาย่าไม่ทำลูก อ่ะ ด่างนะคะ ด่างแต่ยังไม่เข้าสีนะคะ ด่างแต่ยังไม่เข้าสี วันนี้นุชให้ที่ห้าร้อยนะคะ ความสวย ยาย่า <laughs> ความสวยเขาจะเหมือนกับต้นนั้นนะคะ ยาย่า ยาย่าไปรอเอาแล้วลูกเร็ว ได้แล้วไปรอเอาไป นุชให้ที่ห้าร้อยนะคะ อ่ะ วันนี้ยอมแบ่งค่ะ <laughs> วันนี้ยอมแบ่งความสวยนะคะ ออกโทนม่วงนะคะ ออกโทนม่วง ด่างฮาร์ปมาเลย และ อ่า ยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่กำลังมา ใบใหม่กำลังมานะคะ ตัวนี้ก็เปิด เปิดฮาร์ปมาเหมือนกันนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ สีเริ่มเข้าขอบใบนี่คือ อ่า เป็นสีม่วงเลยนะคะ อันนี้ วันนี้นุชแบ่งให้ค่ะ
หน่วยหน่อย
นุชแบ่ง
อันอันหน่อยอันหน่อย
อ่า วันนี้นุชให้ที่สองพันห้าร้อยนะคะ สีสวยนะคะ ต้นนี้ วันนี้นุชให้ที่สองพันห้าร้อยค่ะ อ่า มาไซส์นี้บ้าง
แม่พาไปให้หน่อยสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเขามาให้ อ่า มาที่ไซส์นี้นะคะ <laughs> อ่ะ ไซส์นี้ความด่างมาแล้วค่ะ ก้านแดง ก้านแดงด่างมานะคะ อ่า ไซส์กระถางสิบนิ้วอันนี้นะคะ วันนี้นุชให้เอาไป เอาไปเลี้ยงนะคะ เอาไปเลี้ยงแบบสวยๆ สวยแน่นอนค่ะ <laughs> วันนี้ <laughs> นุชให้ที่ห้าร้อยนะคะ นุชให้ที่ห้าร้อยค่ะ ไซส์นี้ค่ะ อยู่ในกระถางสิบนิ้ว เปิดด่างมาแล้วนะคะกระดูกแดง
พาไปให้หน่อยสิ
นุชให้ที่ห้าร้อยนะคะ
แม่พาไปให้หน่อย
ถ้าสนใจต้นไหนนะคะ
แม่พาไปให้หน่อย
อ่า สามารถแคปส่งให้นุชทางทางไลน์ได้เลยนะคะหรือจะโทรหานุชนะคะ
แม่พาไปให้หน่อย
ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า
เรา เราดี
ค่ะหรือแอดไลน์หานุชค่ะ
วันเดียวแล้วค่ะวันนี้ดีดูดีดูดีเราไว้ไว้เราดีดูด
เอ็น ยูทีสองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ สนใจต้นไหนนะคะ แคีปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้นุชให้แค่ห้าร้อยค่ะ นุชบอกเลยนะคะว่าคุ้มมาก ยายาไม่กดของแม่ลูก นุชให้ห้าร้อยค่ะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้ว ต้นเป็นสีแดงด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ฟอร์มดีมากค่ะ ฟอร์มดีมากเลย ยายาไป อ๋อ เขากำลังทอดของยายาอยู่ลูก เดี๋ยวรอแป๊บนึง อีกต้นนะคะ <laughs> อีกต้นที่แอบหวงค่ะ วันนี้ วันนี้พร้อมปล่อย ตอนนี้นะคะ มาแล้วที่ สองต้นและอีกหนึ่งหน่อกำลังแทงนะคะ อีกหนึ่งหน่อกำลังแทงมา เท่ากับว่ากระถางนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามนะคะ มาถึงสามนะคะ วันนี้นุชเปิดให้ต้นนี้เป็นด่างขาวนะคะ เป็นด่างขาว จะเข้าชมพูไหม อันนี้นุชไม่แน่ใจนะคะ แต่คือตอนนี้ก็คือเป็นแค่ด่างขาวนะคะ มาแล้วถึง
ได้ได้แล้ว
สามหน่อนะคะ เดี๋ยวลูกแป๊บนึง อ่ะ วันนี้ นุชให้ราคาเบาๆค่ะ วันนี้นุชให้ที่หนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามต้นนะคะ สามต้น อันนี้สวยมากเลย อันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ด่าง ด่างลงก้านนะคะ ด่างลงก้านเลย ด่างแดงลงก้านเลย อันนี้นุชไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆค่ะ ต้นนี้คือบอกเลยว่าสวยมาก
กินมาจัง
ดูใบนะคะดูใบ ใบใหม่ค่ะ เปิดมาได้สวยมากเลยนะคะ
แม่ กิน
ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ เพราะว่าน้องโดนน่าจะแมลงอ่าไม่ตั๊กแตนก็น่าจะเป็นอ่า พวก แมงจีนูนนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ อ่า ก็จะ ก็จะเป็นรูค่ะ เสียดายมากค่ะใบนี้ แล้วและอีกใบนะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ อ่า
อืม
ด่างลงก้านนะคะ ต้นนี้สวยมากเลย ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ ต้นนี้สวยจริงๆค่ะ อันนี้มีแค่ต้นเดียวนะคะ ไม่มี ไม่มีอีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้ให้เพียง อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ สวยมากเลย สวยมากค่ะ และรู้สึกว่าใบล่าสุดนะคะ ก็คือลำต้นเขา จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ลำต้นจะใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้นุชให้ที่หนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ อ่ะ ลูกผสมทับทิม ลูกผสมทับทิมนะคะ
แม่จ๋า
อ่ะ เปิดด่างมาแต่ยังไม่เปิดสีนะคะ เปิดด่างมาแต่ยังไม่เปิดสี อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นแม่นุชได้มาจาก อ่า อ่า สวนเบญจพรเมืองเลยนะคะแต่ต้นแม่เขา
แม่จะกินได้ยัง
อ่า
โอ้ยหอน
คือใบยอดใบเขาเสียค่ะ แล้วเขาแทงเป็นหน่อมานะคะ นุชก็ได้ที่สองหน่อนะคะ อ่า วันนี้นุชจะแบ่งให้
อืมลองหลังลองหลัง
หน่อนี้นะคะหน่อเล็ก นุชจะแบ่งหน่อเล็กให้นะคะ
คือข้างโอ
เพราะว่าตอนที่นุชได้มาก็คือเป็นต้นเล็กเหมือนกันแบบนี้นะคะ
ข้างข้าง แม่
นุชก็เลี้ยงไประยะหนึ่งนะคะจนกว่าว่าเขาโตและใบเขาเสียนะคะ
โอ้ ฟ้าเข้าจัง
ยอดเสียนุชก็เลยได้หน่อมานะคะ วันนี้นุชก็เลยจะแบ่งให้นะคะ อันนี้เป็นลูกผสมทับทิมนะคะ เป็นลูกผสมทับทิม
ลองนั้นเลย
เปิดด่างแล้วแต่ยังไม่เปิดสีนะคะ วันนี้นุชให้แค่ห้าร้อยค่ะ วันนี้นุชให้แค่ห้าร้อยพอ อ่า สำหรับไซส์นี้นะคะ ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ
แม่ไล่ลูกชิ้นแล้ว แม่ไล่ลูกชิ้นแล้ว
อ่า
แม่ไล่ลูกชิ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยายาย่าวางไว้ให้มันเย็นก่อนลูก อ่า อันนี้นะคะ มังกรผักกาดหินอ่อน
ดูดิดิบเลย
คอมแพค ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ซึ่งแยกมาจาก อ่า ต้นแม่ ต้นแม่เขาเป็นคอมแพคนะคะ อ่า อันนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ
โอ้
จะติดสีมานิดๆนะคะ ติดสีมานิดหน่อย เหมือนจะไปทางโทนสีชมพูนะคะ อันนี้คือมังกรผักกาดหินอ่อนคอมแพคนะคะ อันนี้นุชให้ที่สามร้อยห้าสิบ เก็บได้เก็บเลยนะคะท่านผู้ชม ใบก็ดีนะคะ ใบแข็งแรงดีมากเลยนะคะ
แม่จ๋า
นุชให้แค่สามร้อยห้าสิบพอค่ะ เปิดด่างเปิดสีมานิดหน่อยนะคะ นุชบอกเลยว่าคุ้มมากอันนี้ อ่า แล้วก็ยอดนะคะ ยอดใหม่แทงมาแล้วนะคะ
แม่
ยอดใหม่แทงมาแล้ว
แม่
จ้า
แม่
อ่ามีด้วยกันทั้งหมดสามกระถางนะคะ
แม่ทำยัง แม่เสร็จยัง
ยังค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสามกระถางนะคะ อ่า ลูกของมังกรผักกาดหินอ่อนนะคะ อย่างต้นนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ อันนี้ขอคนที่รับได้นะคะ อ่า เอา เอาไป เอาไปเลี้ยงอีกเนาะ เอาไปเลี้ยงอีกสักหน่อย อันนี้ก็คือเปิดด่างมาแล้ว อันนี้นุชให้ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ นุชให้ที่สามร้อยห้าสิบ สนใจกระถางไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ
แม่อยากเอาอ่ะอยากเอาดิ
<laughs> สักครู่ค่ะ มันร้อนไหมลูก มันร้อนใช่ไหม ในถุงอยู่ไหน
โอ้โอ้
มันร้อน มันร้อนทำแบบนี้ เดี๋ยวนั่งลงไม่ใช่ขึ้นไป นี่ต้องทำแบบนี้ค่ะ นี่ทำแบบนี้นะ นี่บิขึ้นหน่อยๆนะ บิขึ้นนิดๆทีละนิด อ่ะ รอแม่ก่อนแป๊บนึง รอแม่ก่อน ค่ะ แล้วมาที่ อ่ะ ไซส์ใหญ่กันบ้างนะคะ อันนี้ก็เปิด เปิดด่างมานะคะ เปิดด่างมา ค่ะ ก็จะมีใบนี้นะคะ ก็จะมีเปิดด่างมาแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ใบนี้นะคะ ใบนี้เปิดด่างมาแล้ว อ่า อันนี้ก็ติดด่างมาเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ติดด่างมาเล็กน้อยนะคะ อ่า อ่า ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบ อ่า กระถางไหนนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ อ่า ไซส์นี้นะคะ นุชให้ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์นี้นุชให้ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ อันนี้นุชให้ที่สี่ร้อยห้าสิบ
นุ่ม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 
มังกรผักกาดหินอ่อนนะคะมังกรผักกาดหินอ่อนคอมแพคค่ะ
กินน้ำกินน้ำโอ้โอ้
อ่า นุชเอามาเปิดให้แค่สามกระถางนะคะ
โอ้
นุชมาแบ่งให้แค่สามกระถางเท่านั้น ก็ยังมีเหลืออยู่อีก อ่า ต้นแม่นะคะ ต้นแม่แล้วก็ อ่า หน่อเขาอีกหนึ่งหน่อนะคะ ที่นุชยังไม่ได้แบ่งนะคะ อ่า ที่นุชยังไม่ได้ยกมาอีกหนึ่งหน่อ เพราะว่าคือเขายังไม่เข้า ยังไม่เข้าด่างนะคะ นุชก็เลยจะ จะยังไม่เอามานะคะ เดี๋ยวรอให้เข้าก่อนนะคะ แล้วนุชจะเอามาแบ่งอีกรอบนะคะ อ่ะ เป็นต้นนี้กันบ้าง
กลมกลมกลม
ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นก้านแดง อันนี้นุชจะให้จองนะคะ อันนี้นุชจะให้จองไว้ก่อน อันนี้เป็นก้านแดง ในไลฟ์นี้นะคะ นุชให้จองในไลฟ์นี้นะคะ อ่ะ ด่างมาแบบนี้นะคะ ด่างแบบนี้ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สองก็คือจะมีตำหนิ ตำหนิ อ่า บ้างนะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ ใบที่สามจะเป็นแบบนี้นะคะ และใบที่สี่กำลังแทงมานะคะ กำลังแทงมา ก้านแดงแบบนี้นะคะ นุชให้จองหน่อนี้นะคะ นุชให้จองหน่อนี้ อ่า วันนี้นะคะ นุชเปิดให้ที่หนึ่งพันนะคะ วันนี้นุชเปิดให้ที่หนึ่งพัน อันนี้มีค่าจะส่งที่หนึ่งร้อยนะคะ นุชเปิดให้จองนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถ อ่า แคปส่งให้นุชนะคะ ทางไลน์นะคะ อ่า แล้วนุชจะแยกช่วงไหนคือ นุชจะเช็คระบบรากก่อนนะคะ ว่ารากมาโอเค พร้อมที่จะแยกนะคะ นุชถึงจะแยกให้นะคะ คือจะต้องอ่าแยกไปก็คือจะต้องมีรากติดนะคะ แล้วมันจะแข็งแรงไวนะคะ เดี๋ยวนุชจะทำการเช็คระบบรากแล้วนุชถึงจะแยกให้อีกทีนะคะ ถ้าใครสนใจหน่อนี้นะคะ นุชเปิดให้ นุชให้จองที่ หนึ่งพัน นะคะ วันนี้นุชให้แค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีใครจอง ถ้าเกิดว่าเขาโตไปแบบหลายใบแล้วสีสวย จะไม่ใช่ราคานี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะรับราคานี้ก็คือ วันนี้นุชให้ที่ หนึ่งพัน รอระบบรากโอเค แล้วนุชจะแยกให้นะคะ อ่า นุชไม่ปล่อยทั้งกระถางนะคะ <laughs> นี่สีสวยแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย
แม่
ถ้าใครสนใจนะคะสามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ
แม่จ๋า
เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ วันนี้นุชให้ที่ หนึ่งพัน มีค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย
แม่จ๋า
นะคะ
แม่จ๋า
วันนี้ให้ราคานี้นะคะ
แม่จ๋า
ค่ะลูก
แม่จ๋า
จ้า
พอแล้วอย่าหูหู พอแล้ว
<laughs> ยังลูก
พอแล้ว
อ่ะ มาที่ไซส์นี้กันบ้าง ไซส์นี้กันบ้าง เป็นด่างเขียว
โอ้
ด่างเขียวอ่า
ไม่ใช่นะเดี๋ยวไม่ใช่ลงกระลุนมาหรอก
พีชนะคะ ด่างเขียวพีช อ่า อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่เปิดมาสวยมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ สีเข้าแล้วนะคะ สีเริ่มที่จะเข้าแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เหมือนจะออกไปทางโทน อ่า ส้มๆแดงๆนะคะ สีคือสีเริ่มเข้าแล้วนะคะ
อู้อู้อู้
แล้วใบใหญ่ด้วยนะคะ แล้วใบใหม่ก็มาอีกนะคะ ใบใหม่มาอีกค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชเปิดให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ
อ่า
นุชเปิดให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไซส์กระถาง เก้า นิ้วนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็ อ่า ฟอร์มดีด้วยนะคะ ฟอร์มดี เปิดด่าง เปิดสีมาแล้วนะคะ สีเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ อ่า ใบ ใบใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิม ใบยิ่งออกใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ สวยมากเลย ไม่อยากให้พลาดค่ะท่านผู้ชม ฟอร์มดีมากเลยนะคะ
ไม่
ให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ไม่หิวน้ำ ไม่หิวน้ำ หิวน้ำแป๊บซี่
จะปล่อย วันนี้มีปล่อย ลูกผสมทับทิมนะคะ วันนี้มีปล่อยที่สองกระถาง นุชมีหน่อด้วยกันทั้งหมดสี่หน่อนะคะ อ่า นุชจะเอามาแบ่งแค่สองหน่อก่อน แล้วก็ นุชจะมีให้จองอีกหนึ่งหน่อนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้นะคะ
ไม่หิวน้ำ
นุชจะให้จองอีกหนึ่งหน่อนะคะ อ่ะ วันนี้นุชปล่อย ดูสีนะคะ กระดูก กระดูกแดงเลยนะคะ กระดูกแดง ด่างดี กระดูกเขาแดงเลยนะคะ
ไม่หิวน้ำ
ท่านผู้ชม ใบนี้รู้สึกว่าใบคือใบเขาจะเข้มนะคะ จะเข้าสีใบเข้มนะคะ กระดูกนี่แดง อ่ะ และให้ดูค่ะ นี่คือแทงนะคะ แทงยอดใหม่มาอีกแล้วนะคะ แทงยอดใหม่มาอีกแล้ว วันนี้นุชให้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักหานุชได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักหานุชได้เลยค่ะ หรือจะต่อรองราคาอีกสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ
หู
อ่า นุชบอกเลยค่ะว่าลูกผสมทับทิมสวยมากนะคะ
เจ็บที่ดี
เดี๋ยวนุชจะให้ชมต้นแม่นะคะ
ที่ของ
นุชจะให้ชมต้นแม่ว่าสวยแค่ไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุชปล่อยต้นนี้ก่อนค่ะ กระดูกแดงเลยนะคะ ต้นนี้นุชไม่อยากให้พลาดเลย กระดูกแดงที่นุชเอามาปล่อยสองต้นนี้เพราะว่าสีน้องเขาสวยกว่าต้นอื่นนะคะ สีเขาเข้าดีมากนะคะ และอีกหนึ่งต้นนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ นุชเปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ใบก็จะมีตำหนินะคะ แต่ว่าสีนี่คือ นุชบอกได้เลยค่ะ ว่าสีนี่จี๊ดมากเลยนะคะ นุชไม่อยากให้พลาดเลยสีของเขา อ่ะ ด่างลงก้านด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ด่างลงก้านค่ะ และยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ก็กำลังแทงมาค่ะ แต่ว่า <laughs> มันอยู่ลึกๆค่ะท่านผู้ชม
นี่ของลูกนี่ของน้อง
มันจะอยู่ลึกๆค่ะ ก็ ก็แทงมาอยู่นะคะ
หาแมงวันกินขี้
ต้นนี้สีนี่คือสวยมากเลยนะคะ
หาเลยค่ะ
สีข้างนอกเขาจะเข้มกว่านี้นะคะ
หาลมมันโหโค
เขาจะออกไปทางโทนแดงๆค่ะ แดงๆชมพูนะคะ คือสีสวยมากเลยนะคะ นุชไม่อยากให้พลาดเลย
จุดีลุยดีกุดนี่
ค่ะ นุชเปิดอ่าที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวนุชจะให้ชมต้นแม่นะคะ อ่ะ ดูสีของต้นแม่นะคะ ท่านผู้ชม นี่ สีของเขาแบบนี้เลย แต่ลูกนะคะ ลูกที่ได้มาสี สีเข้มหนักกว่าแม่อีกนะคะ
ไม่ได้หรอก
แล้ววันนี้นะคะ นุชมีเปิดให้จอง <laughs> ต้นใหญ่ นุชเปิดให้จองที่หน่อนี้นะคะ นุชเปิดให้จองที่หน่อนี้ ตอนนี้มาแล้ว สองใบนะคะ ใบที่สองกำลังมา นุชเปิดให้จองวันนี้ที่ ห้าพัน นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ อ่ะ สามารถแจ้งนุชได้เลย นุชมีแค่หน่อเดียวนะคะ สำหรับเปิดจองนะคะ นุชมีแค่หน่อเดียวเท่านั้น หน่อนี้มาสองใบนะคะค่ะ และต้นนี้นะคะ ดูราก <laughs> ดูราก
ไม่รู้นี่ ดูอันนี้สิ
ดูรากนะคะ
ดูนี่
ยาย่า ค่ะค่ะ ยาย่าไปกินรอก่อนลูกไป ไปกินรอก่อนไป มากล้องแม่เอียง รากนี่คือออก ออกนอกลำต้นแล้วนะคะ รากออกทะลุนอกกระถางแล้วนะคะ อ่ะ ต้นนี้เปิดให้ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้ขอค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่มาก ต้นนี้เป็นดำชมพูนะคะ ต้นนี้เป็นดำชมพู อันนี้คือใบใหม่นะคะ ใบใหม่เปิดด่างมาดีมากเลยนะคะ เปิดด่างมาดีมาก แต่สี สีจะยังไม่ ไม่จัดจ้านมากนะคะ แต่ก็คือ อ่ะ เข้า เข้ามาอยู่นะคะ
ไม่ต้องหาแม่หรอก
อันนี้จะเป็นดำชมพูค่ะ
ไม่ต้องหา
ต้นนี้ให้ที่
หรอก
ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใช้กระถางอ่ะ สิบสองนิ้วค่ะ รากนี่ ทะลุกระถางแล้วนะคะนี่
ต้องหา
ฟอร์มดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมฟอร์มดีมากนะคะคาดว่าอีกไม่นานดอกน่าจะมานะคะเป็นตั้งแม่ได้เลยนะคะนี่สวยๆเลย สวยมากเลย ถ้ายกยอดนี่น่าจะได้หน่อที่มาสวยนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะคะต้นนี้สวยมากชอบชอบค่ะ
งำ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 กรอบกรอบกรอบ
รอบนี้ <laughs> รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นก็จะไม่ปล่อยแล้วนะคะต้นนี้จริงๆก็คือแอบหวงอยู่บ้างนะคะ อ่ะวันนี้ให้ให้เป็นรอบสุดท้ายนะคะถ้าถ้าไม่มีใครรับจะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่า สีสวยด้วยนะคะแล้วเหมือนดอกกำลังจะมาค่ะท่านผู้ชมดอกกำลังจะมาและอันนี้ สีเข้าดีมากเลยนะคะ ใบใหม่ใบใหม่มาแล้วนะคะ ใบใหม่มาแล้ว อันนี้นุชสังเกตเห็นได้อยู่ที่อ่าสองวันเองเท่านั้นนะคะที่มาได้ขนาดนี้คือไวมากค่ะไวมาก แป๊บเดียวค่ะถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์ แป๊บเดียวค่ะน่าจะใบใหญ่ได้อย่างนี้เลยนะคะน่าจะใบใหญ่ได้แบบนี้เลย อ่ะ เข้าดีมากเลยนะคะสีเดี๋ยวนุชให้ชมนะคะน้องอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะคะ กระถางสิบสองนิ้วอ่าก็ตั้งแม่ได้เลยนะคะดอก ดอกกำลังจะมาค่ะดอกกำลังจะมา เป็นดอกค่ะดอกกำลังจะมา นี่ความสวยของเขานะคะ สวยแบบนี้เลย ก็จะมีใบนี้นะคะที่เข้มแต่ว่าเปิดด่างมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าไม่ทำลูกไม่ทำ เปิดด่างนะคะเปิดด่างมาแต่สีเข้มแต่นอกนั้นนะคะนอกนั้นก็คือเข้าด่างดีมากเข้าด่างเข้าสีหมดเลยนะคะ อ่าวันนี้ให้รอบสุดท้ายนะคะ ถ้าถ้าไม่มีใครรับนุชจะเก็บนุชจะเก็บไปตั้งแม่เลยนะคะต้นนี้จะไม่ปล่อยนะคะวันนี้นุชให้รอบสุดท้ายจริงๆค่ะวันนี้นุชให้ที่หนึ่งพันห้าร้อยนะหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะขออภัยนุชให้ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
นั่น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 ตุ๊ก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 
นุชให้ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมีค่าจัดส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนุชขอค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ยู ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
อ่ะต้นนี้นะคะนุชเปิดที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
ตุ๊ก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 
สีสวยมากเลยค่ะฟอร์มดีด้วยนะคะ ฟอร์มดีมาก ใบใหม่มาแล้วนะคะใบใหม่มาแล้วยาย่ายาย่าถูกโทรถูกของแม่ลูก
เนื้อตึงๆ
ยาย่าอยู่เฉยๆลูก
ต้องดูดี นี่
ค่ะและจะมีอีกอ่าสี่กระถางสุดท้ายนะคะซึ่ง
ได้ ได้ได้ได้
ตอนนี้คือกำลังเปิดด่างมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปลุ้นนะคะ ลุ้นสีนะคะ เดี๋ยวยาย่า มันมันชนของแม่ลูกยาย่าจะชนของแม่ลูก อ่ะ สี่กระถางสุดท้ายนี้นะคะนุชให้ราคาแตกต่างกันไปนะคะแล้วก็ก็คือบางต้นนะคะเขาจะเข้าด่างแล้ว
เรียกทองหลานมากมาก
เข้าด่างแต่ยังไม่เข้าสีนะคะอันนี้ให้ท่านผู้ชมไปลุ้นด่างไปลุ้นสีเอานะคะว่าจะเข้าสีอะไรแล้วจะเข้าอ่าด่างอีกเมื่อไหร่นะคะ
นั่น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 
ก็ อ่ะ อันนี้เป็นก้านแดงนะคะ อันนี้ก้านแดง อ่ะ บางต้น บางต้นก็คือเปิดด่างมาแล้วนะคะ บางต้นก็เปิดด่างมาแล้ว อ่า อันนี้ก็คือจะเปิดด่างน้อยนะคะ อันนี้จะเปิดด่างน้อยมาก อ่า และตอนนี้เขาแทงหน่อใหม่มาทั้งหมด อ่า ประมาณสี่ถึงห้าหน่อนะคะ เปิด อ่า ที่ ที่ลำต้นแดงๆนะคะ อันนั้นก็คือเป็นหน่อใหม่นะคะ เขาแทงหน่อใหม่มาเยอะมากนะคะ สี่ถึงห้าหน่อนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชให้ นุชให้แค่ อ่า หนึ่งพันนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางสิบนิ้วนะคะ แต่ว่าได้หลายต้นมากเลยนะคะ อ่า สอง สี่ ห้า หก รวมกับต้นแม่นะคะ ก็ประมาณ ประมาณหกนะคะ อันนี้ให้ที่หนึ่งพัน มีค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ
แม่จ๋า
ก้านนี้แดงแบบนี้เลยนะคะ ก้านแดงแล้วก็นี่ค่ะ เปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เปิดด่างมาแล้ว แล้วก็ขอบเขาจะเป็นสีนะคะ ขอบจะเข้าสีเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะนุชให้ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้ขอค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ตูตู
นุชขอค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อย อ่า ไซส์นี้นุชให้ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ มีค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยนะคะ
ตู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 
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ อ่ะ ส่วนไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นุชให้ที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ อ่า ต้นนี้ก็เปิดด่างมาเล็กน้อยนะคะ เปิดด่างมาเล็กน้อยค่ะ อันนี้นุชให้ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
แม่โค
อันนี้ขอค่าจัดส่งหนึ่งร้อยค่ะ
นั่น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 แม่โคว่า
ค่ะ และมีไซส์นี้ค่ะ ไซส์นี้วันนี้นุชให้ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ไซส์นี้นุชให้ที่สองร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือใบใหม่นะคะ อ่า ค่าจัดส่งนุชขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
แม่โค
ค่ะ
นั่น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 
สำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบต้นไหนนะคะ สามารถ อ่า โทรหานุชได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า หรือแอดไลน์หานุชนะคะ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป